สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รักเน้นๆ ใน 16-30 พฤศจิกายนนะจ๊ะ อาจารย์เรื่องไปใช่ไหม รักเน้นๆ มีแต่เรื่องรักอย่างเดียวทุกๆสถานะ คนโสด คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน รักซ้ำเศร้า รักซ้อน ความรักในเดือนนี้ปลายเดือนปลายเดือนจะไปในทิศทางใดบ้าง มีอะไรต้องระมัดระวังไหม มากันที่ธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็สำหรับคนโสดก็มาดูฐานะคนโสด จะมีใครเข้ามาทำให้ชุ่มชื่นหัวใจ จะทำให้หัวใจพองโต ตื่นเต้นเร้าใจขึ้นมาบ้างไหม นะจ๊ะ มา เป็นการดูดวงแบบตะวันตกวันที่วางไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ คุณเกิดวันที่เท่าไหร่ในราศีอะไรอยู่ในธาตุของอะไรนะจ๊ะ มาเรามาดูกัน ไพ่โอ้โห The Death ไพ่เป็น The Death เป็นใบแรกเลยอ่ะ ถ้าคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอยู่ก็ระวังความสัมพันธ์ บางความสัมพันธ์ บางคนจบไปแล้วไพ่เป็นอดีต ปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะคะ บางสิ่งบางอย่างเกิดแล้ว บางสิ่งบางอย่างยังไม่เกิด บางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นนะจ๊ะ เสียใจอยู่กับอะไร เสียใจบางทีคุณรู้สึก อยู่ๆก็คิดถึงเรื่องราวในอดีตขึ้นมาไหม ในบางคนน่ะ ระวังเรื่องของความรักความสัมพันธ์ บางคนในเรื่องของความสัมพันธ์ที่อาจจะมีรากฐานในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ อาจจะมีการจบจากความสัมพันธ์ก็ได้ หรือบางคนเลิกลาหย่าร้าง มองถึงความสัมพันธ์ที่ใครบางคนเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไป หรือคุณเดินจากเขาไปหรือเขาเดินจากคุณไปก็ตามนะคะไพ่ของความสูญเสียเสียใจนะ ลักษณะของคนที่มันอาจจะไม่ชัดเจนกันเท่าไหร่ เราชอบเขาเขาชอบเรา ก็ห่างๆกันแล้วแหละ เบรกพักกันแล้ว แล้วมันดูว่าไอ้ความสัมพันธ์นี้คงจะพัฒนาไปไม่ได้แน่ๆ ในคนบางคนนะจ๊ะ แต่ว่าบางทีรู้สึกว่าการเลิกกันไปแล้วก็เรายังคงคิดถึง เรายังคงคิดถึง เรายังคงมีความรู้สึกที่มัน ความรู้สึกเก่าๆอ่ะมันกลับคืนมา อยู่ๆก็นึกถึงคนเก่า อยู่ๆก็รู้สึกถึงความสัมพันธ์เก่าๆ อยู่ๆก็ คิดถึงเรื่องราวเก่าๆขึ้นมา เป็นความรู้สึกก็ได้ อยู่ๆคิดถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ อารมณ์ประมาณนี้ คุณอยากได้บางคนนะคะ มองถึงการอยากได้ความสัมพันธ์ที่แบบ มันมั่นคงนะ ไม่เอาแล้วไอ้ที่มาแบบมาคุยๆแล้วก็ไป คุยๆแล้วก็ไป อยากได้ใครสักคนที่มาเติมเต็มหัวใจมากกว่ามาเพื่อการบั่นทอนอ่ะ เสน่ห์แรงนะช่วงนี้เรามองซ้ายมองขวาดูนะคะมีเสน่ห์กับผู้พบเห็นไม่ว่าจะเป็นคำพูดหน้าตามีเสน่ห์ในใจคุณลึกๆอ่ะคุณยังรู้สึกถึงคนเก่าๆใช่บางคนมันห่างไปแล้วเบรกพักไปแล้วหยุดนิ่งไปแล้วก็ตามแต่มันยังคงความรู้สึกของความเจ็บปวดไหมของการลืมไม่ลงไหมเลิกกันไปนานแล้วแต่ยังลืมเขาไม่ได้สักทีแต่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่มากนัก มันอาจจะมองถึงความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ที่ มันหมดใจก็ได้นะมันหมดใจแล้วนะ มันหมดใจเราเลยรู้สึกว่า มันไปด้วยกันยากมันมีความแตกต่างบางครั้งบางคนอาจจะรู้สึกถึงการเดินคนละเส้นทางไปแล้ว นะคะ คุณบางคนนะ ไม่อยากได้ความรักอีกแล้วไหม ไม่อยากได้ความรักหมายถึงไม่อยากได้อะไรที่มันฉาบฉวยถ้ามาก็ขอให้จริงใจถ้ามาก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ถ้ามาก็อยากให้เจอคนดีๆลักษณะแบบนั้น แต่ว่าในคนบางคนน่ะถ้ามีเกณฑ์ของการจบจากคนรักถ้าคุณเลิกกันถามว่าความรักนี้จบหรือยังยังไม่จบนะคะก็ยังมีการวนเวียนกลับมาได้แต่การวนเวียนกลับมาได้อาจจะเป็นความรู้สึกที่มันยังคงตราตรึงในใจความรู้สึกที่มันยังเสียดายความรู้สึกที่บางคนอาจจะเคยวางแผนถึงมองถึงการแต่งงานหรือการที่เรามีอนาคตร่วมกันไว้เราเคยคุยกันถึงเรื่องอนาคตเราจะแต่งงานกันเราจะไปกันยาวๆอะไรอย่างเงี้ย มองถึงความรู้สึกแบบนั้นหรือไม่นะตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดเกินไปก็ได้รู้สึกเบื่อหน่ายหรือมีปัญหาที่เราสองคนบาดหมางกันค่ะเป็นความรู้สึกที่เราบาดหมางกันเราอยากจะจบละ เราไม่อยากอยู่กับตรงนี้แล้วเรามองถึงความสัมพันธ์แบบนี้แล้วว่า มันเข้ากันไม่ได้ไหมมันไปด้วยกันไม่ดีไหมเป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าระหว่างเราสองคนมันมีอะไรแทรกกลางอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า นะคะ บางคนก็เจ็บมาก็เยอะกับปัญหาที่รุมเร้าปัญหาที่เจอหรือปัญหาของการเข้ากันไม่ได้ ลักษณะแบบนั้น แต่คุณน่ะ มีคนเข้ามาถ้าถามว่าจะมีคนเข้ามาไหม มันมีคนเข้ามานะและอาจารย์มองถึงบางคนถึงจะจบกันไปแล้วถึงจะเลิกกันไปแล้วอาจารย์มองถึงคนเก่าๆบางคนอาจจะมาทักมาทายอยู่ๆมากดไลค์ให้อยู่มาส่องสตอรี่เราอะไรแบบเนี้ย ก็มีโอกาส ยังไม่ลืมค่ะ เจ็บ พัก รักษาแผลกายแผลใจ แล้วยังคงวนเวียนเข้ามาในความคิดให้คุณได้รู้สึกเจ็บช้ำ ไปที่คนโสด คนโสดจะมีใครเข้ามาไหม คุณปิดกั้นตัวเองไหมคนโสด คุณกลัวเกินไปไหมคะ คนโสดจะมีคนเข้ามานะ แต่คุณอาจจะไม่อยากได้ก็ได้ คนโสดนะมีคนเข้ามาชอบ อาจจะชอบ อาจจะชื่นชมในความเป็นคุณ ในความมีเสน่ห์ แต่คุณกลัว หรือคนที่เข้ามา คนที่เข้ามาชอบคุณอ่ะ เขาไม่โสดไหม อารมณ์ของคนไม่โสดที่เข้ามาชอบเราอ่ะ เราก็พยายามที่จะไม่หวั่นไหวกับคนที่เข้ามานะ พยายามตัดรอนด้วยซ้ำ พยายามแบบ ถ้าเข้ามาแบบขี้เกียจคุยอ่ะ ไม่อยากคุยอ่ะ เสียเวลา เสียเวลา ประมาณเนี้ย คุณไม่ค่อยไว้ใจใครอีกแล้วคนโสด เป็นความรู้สึกว่าบางทีอ่ะในคนโสดนะ คุณมีใครในใจด้วยนะ แต่คนในใจที่คุณไปชอบอ่ะ เขาก็อาจจะไม่ได้ชอบคุณ หรือคนในใจที่คุณไปชอบอ่ะ เขาไม่โสดก็ได้ ลักษณะแบบนั้น แต่คุณก็ชอบมันเขาไว้ในใจ แต่คุณก็ไม่พยายามที่จะทำอะไรกับความสัมพันธ์อ่ะ คุณไม่ได้คิดจะสานต่อ คุณไม่คิดจะพยายามในความสัมพันธ์อ่ะ แค่รู้ว่าเราชอบคนคนนี้ ก็เราชอบ เรารัก เราอยากดูเขา เราอยากมองเขา เราคิดถึงเขา แต่เราก็ไม่ได้คิดจะสานต่อ คนโสดจะเป็นแบบนั้น เหมือนคุณก็ปิดกั้นตัวเองนะ บางคนแบบ บล็อกใจตัวเองไว้อะไม่ให้หวั่นไหวกับใครที่เข้ามาที่ไม่คู่ควร ที่ไม่คู่ควรในที่นี้อาจจะหมายถึงคนที่เข้ามาเขาอาจจะไม่โสด คนที่เข้ามาเขาอาจจะคู่ควรกับ คุณ แต่ว่า เราไม่ได้อยากจะไปอยู่ในฐานะเป็นคนรักลับๆ หรือว่าไม่ได้อยากไปอยู่ในฐานะที่แบบ เป็นคนแทรกกลางระหว่างคนอื่นเขา ลักษณะแบบนั้น นะอ่ะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะ ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มันจะชัดเจนขึ้นไหมคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยนะคุณความชัดเจนมันอยู่ที่เขา มันไม่ชัดเจนหรอกค่ะ มันไม่ชัดเจน มันไปได้แบบเจ็บๆ สุขๆ ดิบๆ ชัดเจนว่าคุณโสด ชัดเจนว่าคุณโสดแล้วมีความสุข คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชอบใครบางคน หรือว่าในความสัมพันธ์ที่คุณไปอยู่ตรงนั้น และทำให้ใจคุณไม่สุขค่ะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะกลับมามองย้อนมามองแล้วว่าเราไม่รู้จะอยู่ทำไมนะตรงนั้นอะเราเริ่มมาเห็นคุณค่าในตัวเราเอง เราเริ่มมาเห็นแล้วว่าในความสัมพันธ์ที่เราอยู่ตรงนั้นน่ะ เรารู้สึกว่าเรายืนผิดจุด เรารู้สึกว่าเราถูกด้อยค่าในความรักความสัมพันธ์ เราถูกทำให้เสียใจให้ผิดหวัง เราผิดหวังในตัวเขา เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้ถึงแม้คุณอาจจะรู้สึกดีกับเขา รู้สึกชอบเขารักเขาก็ตาม แต่คุณจะกลับมาคิดอะตื่นรู้ ตื่นรู้จริงๆนะอาจจะรู้นานแล้วแต่ยังทำใจไม่ได้แต่ตอนนี้มันเจ็บจนเรารู้สึกว่าพอเธอกับความเจ็บครั้งนี้พอเธอกับความรู้สึกแบบนี้ลักษณะแบบนั้นมันเหมือนคุณคิดว่าคุณไม่ควรจะฝันกับความสัมพันธ์นี้แล้วอ่ะมันเป็นแค่ความรู้สึกเพ้อฝันจินตนาการเขามาพูดเขามาบอกเราแล้วเราไปอยู่ตรงนั้นทำไมแล้วเราเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เราปรารถนาความรักความสัมพันธ์ที่ดีและเราจะเข้าไปอยู่กับตรงนั้นเพื่ออะไร คุณเริ่มตื่นรู้นะจ๊ะ รักซ้อนรักสามเศร้าขึ้นมาเป็น The Devil เลยค่ะรักซ้อนรักสามเศร้าถ้าคุณไปแทรกกลางระหว่างใครหรือคุณมีคนที่มาชอบเขามีเจ้าของ คุณจะต้องเสียใจกับความรักครั้งนี้นะเซ็งเหนื่อยเสียใจทุกข์เครียดจิตตก เรารู้ว่ารักเขาแล้วเขาไม่รักเรา อ่ะ บางทีมันอาจจะถึงเวลาแล้วก็ได้นะคะการเข้าไปอยู่ในรักสามเศร้าถ้าคุณย้อนกลับมามองตัวคุณเองว่าคุณอยู่ตรงนั้นแล้วคุณได้อะไรคุณเริ่มจะคิดไต่ตองแล้วว่าคุณอยู่ตรงนั้นมีแต่สิ่งที่ทำให้คุณต้องเสียใจอาจจะมีแต่สิ่งที่ทำให้คุณต้องเจ็บปวดและคุณไม่ได้ครอบครองคุณไม่ได้อะไรกับความสัมพันธ์นี้เลยอ่ะคุณรู้สึกแบบนั้นจนทำให้คุณรู้สึกว่ามันควรไหมที่จะ ถอยออกมามันควรไหมที่เราจะพยายามอยู่ในพื้นที่ของเราเองเราพยายามที่จะ ไม่ทำอะไรขึ้นมาให้มันทุกข์อ่ะ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีมังกร ราศีมิถุนราศีพิจิกกรกฎเมษสิงห์ ประมาณนี้ บางคนเป็นรักทางกายหรือบางคนหญิงรักหญิงชายรักชายนะคะโอเคไหมอ่ะ ไปดูความรักเน้นๆในเดือนนี้มันมีอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ ในเดือนนี้บางคนจะจบนะ บางคนจะจบกับความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งไป แล้วก็กลับคืนมา ขอดูซิว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นกับความรักของคุณในเดือนนี้ The Wheel of Fortune 3ถ้วย Queen of Pentacles ในเดือนนี้เนี่ย สิ่งที่คุณควรโฟกัสนะน่าจะเป็นเพื่อน ความมั่นคงในฐานะหน้าที่การงานการเงินกับชีวิตมากกว่า คุณพยายามที่จะเดินไปข้างหน้าเพื่อสร้างฐานะเพื่อสร้างความมั่นคงแต่คุณจะไม่อยากจะได้ความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเคอีกแล้วอะ ใช่คุณจะลืมความหลังครั้งเก่า นะคะอะไรที่เป็นสิ่งเก่าๆอะไรที่มันบั่นทอนใจคุณอะไรที่มันไม่สร้างความสุขถ้าคุณอยู่ตรงไหนแล้วใจคุณไม่สุขคุณก็จะไม่อยากอยู่แล้วคุณจะพยายามจะเดินหน้าไป สิ่งสำคัญในเดือนนี้ที่คุณต้องระมัดระวังค่ะ สิ่งสำคัญในเดือนนี้ King of Swords การตัดสินใจที่ยากลำบาก หรือในคนบางคนน่ะถ้ายังอยู่ด้วยกันหรือถ้ามีความสัมพันธ์กันเนี่ยให้ระวังในเรื่องของคำพูดคำจาคำพูดที่รุนแรงแบบเราโมโหเราไปรับรู้อะไรมาแล้วเราใส่ไปอย่างเต็มเหนียวอะไรเงี้ยให้ระวังตรงนี้ให้ดีค่ะใช่พอพูดออกไปแล้วสุดท้ายก็กลับมาอยู่ดีจะมีสิ่งเก่าๆจะมีสิ่งเก่าๆถ้าคุณคาอยู่ในความสัมพันธ์ซ้อนนะ มันจะมีสิ่งเก่าๆวนเวียนกลับมาในเดือนนี้ มันแล้วคุณอาจจะใจอ่อนคุณอาจจะใจอ่อนและให้โอกาสเขาคนนั้นโอเคไหมอ่ะ คนที่คุณรักเขาส่องคุณอยู่ไหม คนที่คุณรักเขาส่องคุณอยู่ไหมคะ The Emperor เขาส่องคุณอยู่ไหม สุดดาบ จบไม่สวยหรอคะตอนจบอาจจะมีการถกเถียงพูดจากันอย่างรุนแรง สี่ เซ็งเป็ดเลยเขาส่องคุณอยู่ไหม Six of Pentacles Page of Pentacles เขาส่องคุณอยู่ไหมค่ะถ้าโอกาสที่มีในการส่องถ้าคุณไม่บล็อกกันไปซะก่อนเขาก็ส่องคุณนะ เขาก็ส่องบางคนอาจจะได้ข่าวสารข่าวคราวแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเลยอาจจะเป็นข่าวคราวทางไกลคนมาบอกคนมาพูดกับคุณลักษณะแบบนั้นอาจจะข่าวคราวที่ได้รับมาอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณเสียใจคุณผิดหวังในตัวเขาหรือข่าวนั้นจะทำให้คุณเศร้าใจขึ้นมาก็ได้นะจ๊ะอ่ะ คนที่เข้ามาใหม่ๆคนที่เข้ามาจะมีลักษณะเป็นยังไงคนใหม่ที่เข้ามาค่ะจะมีลักษณะเป็นยังไงคะ พวกทหารตำรวจราชการค่ะ อัยการคนรักษากฎหมายกำนันผู้ใหญ่บ้านสสบต คนใช้กฎหมายKing of Swords ครอบครัว คนที่ครอบครัวรู้จักอาจจะเป็นคนที่คุณจะไปเจอ งาน คนในครอบครัวรู้จักกันเขารู้จักคุณคุณรู้จักเขาคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนเก่าๆที่ครอบครัวเรารู้จักกันหรือเป็นคนเก่าๆเมื่อในอดีตชาติในอดีตที่ผ่านมาเป็นรักวัยเยาว์ ลักษณะของคนที่เข้ามานะคะใช่คนเก่าทั้งนั้นเลย จากเห็นเพื่อนของพี่ เพื่อนของคนโน้นเพื่อนของคนนี้อะไรแบบเนี้ยคุณจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ซะส่วนใหญ่ บางคนไปเกี่ยวข้องกับพวกคนในเครื่องแบบชีวิตคุณวนเวียนอยู่กับคนในเครื่องแบบ ประมาณนี้ นะจ๊ะ อ่ะสิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญในเดือนนี้ สิ่งสำคัญในปลายเดือนนี้คืออะไรสิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญคือปัญหาที่คุณไม่แก้ปัญหาที่คุณแก้ไม่ตกคืออะไรความรู้สึกเก่าๆกับคนเก่าๆที่ยังวนเวียนนั่นคือสิ่งสำคัญนะจ๊ะสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องรักตัวเองให้เป็นใช่อดทนต่อสิ่งยั่วยุอดทนต่อความหวั่นไหวอดทนต่อความคิดถึงอดทนต่อความต้องการของตัวเองจะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขกว่าที่เป็นตัดใจไปอะไรก็ตามที่บั่นทอนใจอะไรก็ตามอยู่แล้วไม่มีความสุขอะไรก็ตามที่ทำให้คุณว้าวุ่นใจอะไรก็ตามในชีวิตของคนเราค่ะเหมือนเราอะอยู่ตรงไหนแล้วเราไม่มีความสุขอะแล้วเราจะตื้อเราจะดันทุลังกับความรู้สึกนั้นไปทำไมเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่ควรลืมก็ลืมไปซะสิ่งที่ควรจำก็จำไว้แค่นั้นเอง เพราะว่าบางทีเราฝันเกินไปเราอยากได้เราต้องการกับความรู้สึกมันไม่ได้ทำให้เรามีความสุขก็ตัดทิ้งไปบ้างวางบ้างปล่อยวางปล่อยวางบ้างปล่อยบ้างก็ดีนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ